นิดหนึ่งนะฮะ บอกว่าอยากฟังเด็กกำพร้า ว้าว ผมนึกว่าเป็นแบบแจ็คลอยฮะ ไม่ยังมีใบไม้ลอยได้
ลองสายเกี่ยวสายเกี่ยวสายเกี่ยว ถ้ามันเยอะก็เอาให้ผมอันหนึ่ง
จากเสี้ยวหนึ่งของชีวิต นานแรมปีเศร้าโศกสัน ตัวเรานั้นคือใครกัน เนิ่นนานวันฉันยังไม่รู้ได้ ตั้งแต่เกิดฉันกำพร้า เอ๊ะเดี๋ยวนะครับคนที่ขอเพลงนี้เขาเดินไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมเนี่ย อือหือดูสิเนี่ย ฮะ ช่วยไม่ได้นะคะสำหรับใครที่เป็นเด็กเข้ามาในงานนี้นะครับหลงเข้ามาในงานนี้ บอกโหเพลงอะไรเนี่ยรุ่นหนูไม่ทัน นะฮะ อ่ะเพียงก่อนนั้นแหละฮะได้ เพียงก่อนนั้น ยังมันรักเธอ คงสักวัน ยังมันหมายเจอ รักมันคง ดังภูผา เปรียบว่าหวานปานน้ำผึ้งจากสวรรค์ แต่ความรักพลันจาก พลากเราสอง ให้ห่างไกล รักชื่นช่ำ กลับแห้งแล้งเปลี่ยนความหวานให้กลายกลับเป็นคม เพลอเฝ้าชม รักลวงเรื่อยมา เพียงจากกัน ยังมันรักเธอ คงสักวัน ยังมันหมายเจอ รักมันคง ดังภูผา ยังคงหวานปานน้ำผึ้งจากสวรรค์ ไม่ให้รักต้องจาก พรากเราสอง ให้ห่างไกล รักชื่นช่ำดุจดังฝน ให้ความคมพลันเปลี่ยนให้เลือนหาย ให้ความรักเราอยู่ คู่ฟ้า เอ่ย สมใจนะครับ มาจากห้องน้ำอย่างฮะ อะไรนะฮะ ใจรักเหรอ อืม นี่ เดี๋ยวนะฮะ ไม่ได้ร้องนานมาก สั้นๆนะ ขอสั้นๆเพลงนี้นะครับ เมื่อดวงใจมีรัก ดังจะนกโผบิน บินไปไกลแสนไกล ก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจ ละเมอ ใหญ่ละเมอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ ยังละเมอ ถึงเธอทุกครา โอ้โหมีคนตรวจสอบเนื้อด้วยนะฮะ เอาแล้วถ้าตรวจสอบมากกว่านี้เนี่ยนะฮะพวกพิสูจน์อักษรนะเนี่ย ผมเสร็จแน่เลย เพลงนี้ไม่ค่อยได้ร้องเลยนะครับ อ่ะอยากฟังเพลงอะไรอีก อะไรนะฮะ อ่ะ เมื่อเริ่มมีรัก ฟ้าที่เคยมืดกลับสดใส รักเป็นสิ่งใด ทำไมใจจึงต้องการ จากวันนั้น เป็นวันที่เนิ่นนานแสนนาน เราได้พบกัน บนสะพานแห่งความรักนั้นไง เราชะลอไว้ก่อนนะฮะเพลงนี้ได้ฟังตอนอยู่ชั้นอะไรครับ เป็นสะพานที่ทอดให้เราก้าวเดิน เป็นความบังเอิญที่เราเดินมาพบกัน เธอส่งรอยยิ้ม พร้อมสบตาฉัน ช่างเป็นคืนวันที่ฉันสุขใจ ไม่ลืม ดอกไม้ริมทางเริ่มบานแล้วครานี้ ฟ้าเริ่มมีสีสวยสดใส เหล่าฝูงปลา ว่ายทั่วน้ำยังสุขใจ ประหนึ่งฤทัยฉันในตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ ลำโพงด้านซ้ายหายมานะฮะ จดจำวันที่เธอและฉันนั้นได้มาพบรักสุขสดใส จดจำวันที่เราฝากกายที่เราฝากไว้ ให้กัน รักให้มัน สัญญา กลับมารักกัน สิ้นแม้ความสัมพันธ์สิ้นสัญญา หากวันใดที่เธอจะไปที่เธอจากไกล สุดขอบฟ้า อยากให้เธอหวนคืนกลับมาขอเพียงกล่าวลาฉันสักคำฉันจะจด และจำจะได้ทำหัวใจ ไม่ยอม ให้ร้องไห้ อีกแล้ว ฉันจะจด และจำจะได้ทำหัวใจ ไม่ยอม ให้ร้องไห้ อีกแล้ว ขอบคุณมากครับ เอาละครับก็คงได้เวลาที่ทาง ผู้จัดนะฮะซึ่งต้องขอบอกอย่างนี้นะว่าผู้จัดมีความตั้งใจอย่างยิ่งนะผมเองก็บอกเอ๊ะการจัดลักษณะนี้เนี่ย เท่าที่ผมไปมาแต่ละงานก็ยังไม่เคยนะฮะยังไม่เคยเลย ก็ แต่เขาบอกเป็นความตั้งใจของเขานะครับอยากให้เมืองเชียงคาน อ๋อ ค่ะตะกี้มันอยู่หลังไฟเลยมองไม่เห็นค่ะ นะครับ ก็ บอกว่าในช่วงพิเศษนี้พิเศษอะไรหรือครับ ผู้จัดนะฮะซึ่งยืนถ่ายรูปอยู่ตรงนั้น ผมยังไม่ทราบได้ นะครับ บอกว่าให้ผมบรรเลงไปอีกสักสองเพลง เพลงอะไรดีฮะ
แจกเสื้อกางเกง
อะไรนะครับ
โอ้นกน้อย
ฮะ
โอ้นกน้อย
ปีกรักเหรอปีกรักร้องไปแล้วนี่เนาะ
ลาสาวแม่กลอง
อ่าลาสาวแม่กลองนะ ช่วยผมร้องนะ สิ้น แสงดาวดวงเราร้องจากสูงทุ่มลุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงามแววบูดรถไฟพี่แสนอะไร สมุทรสงครามคงละเมอเพ้อพร่ำคิดถึงคนงามที่อยู่แม่กลอง ราชการทหารเรียกใช้ ลูกน้ำเข้มโอทัพเรือไทยฝึกเตรียมเอาไว้ ทุกกองพี่ต้องขอลาจากแล้วแก้วตาลาถิ่นแม่กลอง คงหวนมาหาน้องคนสวยแม่กลองคอยพี่กลับมา เมื่อสงกรานต์งานวัดบ้านแหลม เคยเที่ยวชมกับชมชลม เมื่อคืนข้างแรมเมษา ส่งน้ำรวมนองปิดทองพระปฏิมา อธิษฐานรักอยู่คู่ฟ้า หวังเกิดมาร่วมใจ ป้อม พระจุลไกลบ้านห่างน้อง เมื่อฝนมาฝากฟ้าขนอง ได้ยินถึงน้องหรือไม่ พี่ส่งสัญญาฝากฟ้าครวญมาจากห่วงหัวใจ คือเสียงครวญหวนให้ ทหารเรือไทย ยังห่วงแม่กลอง กายเราอยู่คู่เคียงชิดกัน ยึดมันเหมือนฝัน วันนั้นสองเราร่วมสร้างมา เหมือนเราอยู่แดนดินถิ่นบน นภา ฟากฟ้า คือบ้านเรา จะเฝ้ารักเธอ คนเดียวไม่แปลเปลี่ยนใจ ทำลายเหมือนไฟไม่สวง ไม่ลวงให้เธอต้องช้ำ จะเฝ้าขอจำน้ำคำที่เคยบอกรักให้เราเหมือนเขาได้ใจ จากเราไปด้วยเช่นกัน รัก เราสุขไม่มีทุกข์ใด มากันสร้างสรรค์ บ้านน้อยเพื่อคอยเวลา เรา จะอยู่คู่กันแม้นานจนกว่าชั่วชีวาสองเราจะพรากจากกัน ชั่วชีวาสองเราจะพรากจากกัน ชั่วชีวาสองเราจะพรากจากกัน ขอบคุณมากครับ เพลงอะไรจำได้ไหมครับเพลงเมื่อสักครู่นี้
รักนี้เหมือนฝัน
รักนี้เหมือนฝันนะครับ อ่ะเอาเพลงอะไรอีก อะไรเนี่ย ทะเลใจ ยกมือให้ถูกก่อนจะขอทะเลใจชูมือหน่อยพี่น้อง <laughs>